สวัสดีค่ะพบกับ Jarukun channel ค่ะกินไปด้วยกันนะคะวันนี้ Jarukun channel จะชวนทำข้าวผัดปลากระป๋องค่ะไปดูวัตถุดิบส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะแกะปลากระป๋องกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะแยกเนื้อกับน้ำออกค่ะ วันนี้เราทำสำหรับ4คนนะคะ ใช้ปลากระป๋อง3มันพืชค่ะ กระเทียมค่ะ หอมเจียวค่ะ ปลากระป๋องค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ ผัดให้แห้งก่อนนะคะ ใส่ไข่ลงไปนะคะลืมกดไข่ เติมข้าวนะคะ แครอทค่ะ น้ำปลานะคะ 1 2 3 4ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 1 2 3 น้ำมันหอยค่ะ 1 2 กลับก่อนนะคะ ผัดให้เขาแห้งๆนะคะ เหมือนข้าวผัดไข่เลยค่ะ หอมมากค่ะทุกคน อยากให้คน ได้กลิ่นนะคะ หอมมากๆ ช่วงที่ใส่เครื่องปรุงเราก็เบาไฟนิดนึงนะคะ พอเราใส่เครื่องปรุงเสร็จเราก็ เพิ่มไฟค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเราใส่ช้าไอ้ตัวข้างล่างมันอาจจะ ไหม้ได้นะคะ ผัดให้แห้งๆเลยค่ะ อีกอันหนึ่งคือ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ประมาณ2ช้อน แล้วเดี๋ยวค่อยลองชิมดูนะคะ น้ำซอสของเรานะคะ ก็จะมีน้ำปลาค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงนะคะ ที่เราซอยไว้ค่ะ มะนาวค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ พริกจินดาซอยค่ะ แล้วก็ตัว น้ำซอสปลากระป๋องที่เราแยกไว้ค่ะนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ก็มีมะนาวนะคะ 2 ลูกค่ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นน้ำปลาแบบไม่เค็มนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็พริกค่ะ ซอย ใส่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อยค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หลังจากเราส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ เราก็ ชิมค่ะ โอเคเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย จะทานแล้วนะคะข้าวผัดปลากระป๋องของเราจ้า ชิมน้ำซอสกันก่อนเลยค่ะ มีความเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ ตัวข้าวค่ะ ไม่แฉะนะคะทุกคน ปลากระป๋องอร่อยมากค่ะ กรึบๆของแครอทนะคะ แล้วก็ น้ำราดไปเลยนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าตัวน้ำราดนี่มีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องบีบมะนาวก็ได้ค่ะ ว่าเราบีบมะนาวลงไปในน้ำราดแล้วนะคะ อ๋อค่ะ เนี่ยตัวหอมนะคะ ก็จะตัดความเลี่ยนได้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทานไปด้วยกันกับ Jarukun channel ค่ะ ขอตัวทานข้าวกันนะคะ